สวัสดีค่ะปูเป้ KRK Property นะคะ ตอนนี้ค่ะเรามาอยู่บ้านสี่ชั้นนะคะ ก็เข้าเป็นวันที่ สี่สิบสอง ของการทำงานนะคะ ก็วันนี้ก็จะมี ทำเคาน์เตอร์ครัวข้างล่างนะคะทำเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะจะมีติดที่เป็นการชนประตูนะคะ ก็จะอันนี้เราไล่ติดตั้งแต่ชั้นสี่ลงไปนะคะ นี่ค่ะก่อนที่ก่อนอื่นที่เราจะไปอัปเดตเคาน์เตอร์ครัวแล้วก็งานอื่นของวันนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหานะคะคอนโดแถวสุขุมวิท เก้าสิบสาม หรือว่าแถวเมกะบางนารามสองนะคะ มีแอร์มีเฟอร์พร้อมเข้าอยู่นะคะ หรือว่าสนใจซื้อพร้อมผู้เช่านะคะ โทรมาได้นะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด เก้า จำนวนจำกัดเท่านั้นนะคะ ดิฉันเป็นเจ้าของห้องนะคะ แล้วก็สามารถผ่อนกับเจ้าของได้นะคะ หรือว่าลูกค้าสนใจนะคะ กู้หรือว่าซื้อเป็นเงินสดก็ง่ายๆสบายๆเลยนะคะ นัดเจอที่กรมที่ดินได้เลย หรือว่าสนใจกู้เตรียมเพียงเอกสารสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน statement สลิปเงินเดือนเพียงเท่านี้เองนะคะ แล้วเราก็จะยื่นเอกสารกู้ให้ลูกค้านะคะ ก็ประมาณ สามถึงห้า วันทำการก็จะทราบผลแล้วนะคะ ว่าลูกค้าสามารถกู้ได้ไม่ได้นะคะ โอเคค่ะ ถ้า ลูกค้าไม่สามารถกู้ได้ก็จะมีอีกทางเลือกหนึ่งก็สามารถผ่อนกับเจ้าของได้นะคะ ผ่อนกับเจ้าของเอกสารง่ายๆเลยสำเนาบัตรประชาชนแผ่นทะเบียนบ้านแล้วก็เงินดาวน์แค่นั้นเองนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของห้องง่ายๆแบบนี้นะคะ ราคานะคะ หลักแสนก็สามารถครอบครองเป็นเจ้าของอสังหาได้นะคะ มีทั้งแอร์เฟอร์หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย ห้อง renovate แล้วเรียบร้อยนะคะปูกระเบื้องทาสีทำฝ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เฟอร์ก็ลงให้แล้วนะคะ ถ้าสนใจซื้อพร้อมผู้เช่าอีกนะคะ ก็ ลงทุนง่ายๆเลยค่ะ ก็ เอาไปบริหารจัดการต่อได้เลยนะคะ เพราะว่าเราขายพร้อมสัญญาเช่านะคะ สัญญาเช่าลูกค้าอยู่ยาวๆไปเลยค่ะหนึ่งปีนะคะ ก็จะมีห้อง สี่พันแปดร้อย กับ สี่พัน นะคะ ก็เลือกเอานะคะ ว่าลูกค้าชอบห้องไหนนะคะ โอเคค่ะ ถ้าสนใจรายละเอียดนะคะ เดี๋ยวเราส่งลิงก์ให้ลูกค้านะคะ ได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะ ติดตั้งกันชนประตูนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ สี่สิบสอง ของการทำงานนะคะ ก็เดี๋ยวเราลงไปดูค่ะ ลงไปดูด้านล่างนะคะว่า ว่า ทำถึงไหนแล้วนะคะ ที่ห้องที่เราขายก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะมี renovate กันแบบนี้ค่ะ นะคะ อันนี้ก็จะ อยู่ที่หน้างานเลยนะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างนะคะ ลงไปด้านล่าง ตอนนี้ก็สวยนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะติดกันชนตรงนี้นะคะ ติดตั้งกันชนตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ ถ้าเป็นบ้านเป็นหลังนะคะ ก็จะอยู่นะคะ อยู่แถวปทุมธานีค่ะ อันนั้นราคาเริ่มต้นเพียงนะคะ หนึ่งล้าน ก็สามารถเป็นเจ้าของห้องเจ้าของของบ้านได้แล้วนะคะ ถ้าเป็นกรุงเทพนะคะ ราคาจะอยู่เป็นหลักแสนนะคะ ราคาขายเพียงนะคะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ฟังไม่ผิดไม่ใช่ราคาดาวเป็นราคาเต็มจำนวนราคาพิเศษที่ หอมเงินก้อนนี้มาซื้อห้องเป็นกรรมสิทธิ์ได้เลยนะคะ มีกรรมสิทธิ์ของตัวเองได้เลยนะคะ ก็นะคะ อันนี้ห้องจะอยู่นะคะ แถวเมกะบางนารามสองค่ะ อยู่ตรงข้ามห้างเมกะบางนานะคะ เป็นห้างใหญ่มากเลยนะคะ แถวเมกะนะคะ หรือว่านะคะใครที่กำลังมองหานะคะ แถวเส้น บี ที เอส ค่ะเขาก็จะมีที่เดียวนะคะ เพราะว่านะคะจำนวนจำกัดขายไปหมดแล้วนะคะ ตอนนี้มีเพียงห้องที่ขายพร้อมผู้เช่านะคะ คนที่กำลังมองหาซื้อลงทุนนะคะ ก็ติดต่อมาได้นะคะ ก็ไม่ไม่ยากค่ะ ก็คือเหมือนกับซื้อ เหมือนกับซื้อของปกตินะคะนะคะ แล้วก็เราก็เอาสัญญาเช่าให้ลูกค้าด้วยนะคะ ก็เอาไปบริหารจัดการได้เลย ก็เพียงเตรียมเพียง บัญชีที่เราจะรับเงินโอนทุกๆเดือนนะคะ คนเช่าเขาก็น่ารักนะคะ โอนเงินทุกๆเดือนนะคะ ตรงเวลา ถ้าไม่ตรงทำอะไรนะคะ ไม่ตรงลูกค้าสามารถปรับเขาได้นะคะ เพราะปรับวันละห้าร้อยวันละห้าร้อยเลยนะคะ ฉะนั้นเขาก็จะไม่ จะไม่เกินค่ะ แล้วก็นะคะ ค่าน้ำค่าไฟก็ของรัฐบาลเนี่ยนะคะ ไฟนะคะ ไฟฟ้าก็ถูกมากๆเลยนะคะ แอร์ค่ะ ตอนนี้ช่วงหน้าร้อนก็ร้อนมากๆเลยนะคะ ฉะนั้นแอร์ค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เขาก็เลือกห้องแอร์ค่ะ เพราะว่าเราทำห้องแอร์หมดเลยนะคะ แอร์ก็แอร์ใหม่นะคะ ประหยัดไฟต่างหากนะคะ น้ำไฟรัฐบาลนะคะ แล้วก็ห้องสะดวกสบายบ้าง location ก็โคตรดีค่ะ คือดีมากๆเลยค่ะ ฉะนั้นค่ะ ไม่ต้องกลัวว่ามีมีผู้เช่านะคะ ผู้เช่าก็มีอยู่แล้วนะคะ ก็เพียงนำมาซื้อเท่านั้นเองค่ะ สนใจซื้อลงทุนหรือว่าซื้อเองก็ทักมาได้เลยนะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์ จำนวนจำกัดเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างค่ะ อันนี้ก็กำลังจะติดตั้ง อันนี้ถอดถอดของเก่าออกนะคะ ที่เป็นกันชนค่ะ กันชนประตู ตอนนี้เราก็ถอดออก ถอดออกมานะคะ แล้วก็เราก็จะ จะใส่ของใหม่เข้าไปนะคะ ของเก่านี่ก็จะเป็นสนิมหมดแล้วนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นแบบใหม่เลยนะคะ แล้วตอนนี้ค่ะ เรากำลังเมื่อกี้ลงมาตั้งแต่ชั้นสามนะคะ ตอนนี้ชั้นสองชั้นสองแล้ว ตอนนี้เราจะลงมาตั้งลงมาชั้นหนึ่งนะคะ ชั้นหนึ่งนี่ค่ะ ก็ ก็ให้มาดู อันนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวค่ะ ก็ มีทำ อะไรไปนะคะ วันนี้ วันนี้ก็จะมี นี่ค่ะ ติดตั้งก๊อกน้ำนะคะ แล้วก็ติดตั้งตรงตรงที่เป็น ด้านล่างนะคะ ที่เป็น ซิงค์นะคะ ให้สมบูรณ์นะคะ แล้วก็ยาแนวข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ นี่นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นงาน เคาน์เตอร์ครัวนะคะ เรียบร้อยสวยงามค่ะ ก็ใช้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็ test ไปเมื่อวานแล้วนะคะ ก็เสียบปลั๊กค่ะ เสียบปลั๊กเสร็จปุ๊บค่ะ แล้วก็อาจจะเปิดไฟก็เปิดได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเปิดเบอร์ อันนี้เบอร์หนึ่งค่ะ เบอร์หนึ่งก็จะ ปกติค่ะ ฮูดดูดปกตินะคะ ถ้าจะเอาแรงกว่านี้อีกนะคะ ถ้าแบบควันเยอะๆก็เบอร์สองก็ได้ค่ะ หรือว่าจะแรงแบบแรงๆเลยนะคะ เบอร์สามจัดไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นฮูดดูดควันนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไอตัวกรองค่ะ กรองจะอยู่ข้างในนี้นะคะ เราก็สามารถถอดออกมาแล้วก็ซื้อไส้กรองใหม่ใส่ได้นะคะ อันนี้จ้างอันนี้ ก็ถอดออกมาง่ายๆเลยนะคะ เพียงเปิดอันนี้ออกนะคะ แล้วก็แงะตรงข้างล่างแล้วนะคะ เปลี่ยนเปลี่ยนแบบ ออกมา ได้เลยนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ข้างล่างเนี่ยค่ะ เราก็จะเป็น ครัวนะคะ จะเป็นอะไรนะ เตาไฟฟ้านะคะ เตาไฟฟ้าเนี่ยก็จะเป็นแบบฝังนะคะ แล้วก็ฝังลงไปพร้อมกับ อันนี้ค่ะ ให้มันเรียบเสมอไปกับไอตัว นี้นะคะ ตัวเคาน์เตอร์ครัวนะคะ สวิตช์จะอยู่ด้านล่างค่ะแบบนี้นะคะ สวิตช์จะอยู่ด้านล่างพร้อมกับติดตั้งสายดินแล้วนะคะ อันนี้ ติดตั้งสายดินแล้วเรียบร้อยค่ะ นี่จะเป็นครัวนะคะ ถ้าสนใจถ้าเป็นบ้านเป็นหลังนะคะ บ้านเป็นหลังก็จะอยู่แถวปทุมนะคะ ถ้าเป็นคอนโดก็ก็จะเป็นคอนโดที่รีโนเวทแล้ว หรือว่าจะเป็นขายพร้อมผู้เช่านะคะ นี่ก็จะเป็นฮูดดูดควัน ฝั่งนี้ก็จะเป็น ที่ใส่ไมโครเวฟค่ะ อันนี้เราก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ <coughs> ก็จะ เสียบปลั๊กตรงนี้ได้เลยนะคะ ข้างบนก็จะเป็นตู้วางจานค่ะ อื่นๆค่ะ สวยงามมากนะคะ แบบนี้ค่ะ ทำยากนะคะ ทำหลายวันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบฝังเรารื้อของเก่าออกแล้วเราใส่ของใหม่นะคะ เดี๋ยวน่าจะรอทิ้งรอจนปูน ไอ้ตรงรอยต่อข้างในที่เป็นซิงค์นะคะ อันเนี้ยเราต้องใช้ปูนอุดนะคะ ถ้าเราอันเนี้ยถ้ารอให้มันแห้งแล้วก็เราเราก็สามารถ ล้างจานอะไรได้ปกตินะคะ แต่พูดถึงถ้าเราจะทำครัวก็ทำได้เลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ ทำได้เลยนะคะ แล้วด้านบนค่ะ ด้านบนเราก็จะมี ติดพัดลมดูดอากาศนะคะ อันนี้ค่ะ แล้วก็อ๋อเดี๋ยวเหลือเก็บเก็บสีฝั่งนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ โอเคค่ะ ผู้ใดที่กำลังมองหานะคอนโดแถวสุขุมวิทเก้าสิบสามหรือว่าแถวเมกะบางนารามสองนะคะ หลักแสนเท่านั้นนะคะ สี่ห้าแสนก็สามารถเป็นเจ้าของห้องได้ง่ายๆเลยนะคะ หรือว่านะคะสนใจบ้านเป็นหลังค่ะ ก็อยู่แถวปทุมธานีปทุมธานีนะคะ ราคาล้านต้นๆก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้เช่นกันค่ะ หรือว่าแถวนะคะ จันทบุรีค่ะ ภูเก็ตค่ะ ภูเก็ตเนี่ยก็ทำเลฮิตฮอตมากเลยนะคะ มีทั้งภูเขา มีทั้ง ทะเลนะคะ คือได้ครบจบที่เดียวแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะคะ ก็คือทำเลดีมากๆ มีเกาะด้วยนะคะ เออเฟยแบบ สุดๆนะคะ ราคาขายเพียงนะคะล้านไอ้สองล้านกลางๆเท่านั้น สองล้านกลางๆเท่านั้นก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของบ้านที่ภูเก็ตได้นะคะ บ้านพร้อมที่ดิน โอเคค่ะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรสงสัยนะคะ โทรมาเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์ นะคะจำนวนจำกัดงั้นดิฉันขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวอัปโหลด YouTube อัปโหลดคลิปวิดีโออยู่ใน YouTube นะคะ KRK Property ค่ะ แล้วตอนนี้ไลฟ์อยู่ใน อ่า Facebook นะคะ ชื่อปูเป้เจมส์ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ